กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมการค้าต่างประเทศ เตรียมความพร้อมการจัดประชุมสัมมนามันสำปะหลังโลก ปี 2568 WorldTapiocaConference 2025 ครั้งที่ 7 ในวันที่ 29-30 กรกฎาคม 2568 ภายใต้แนวคิด ThailandTapiocaNextGOGlobalGoTogether ที่จะแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือที่เข้มแข็งของทุกภาคส่วน ในห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เพื่อยกระดับมันสำปะหลังไทยสู่เวทีการค้าโลก โดยคาดว่าจะมีผู้นำเข้าที่มีศักยภาพกว่า 16 ประเทศ 1 เขตเศรษฐกิจ จากหลากหลายอุตสาหกรรมเข้าร่วมงาน และมียอดคำสั่งซื้อไม่น้อยกว่า 300 ล้านบาท
ค่ะก็ปีนี้นะคะ WorldTapiocaConference 2025 นะคะเราจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 7 แล้วนะคะก็เราจะต้องจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะธีมงานของปีนี้นะคะก็ ThailandTapiocaNextGOGlobalGoTogether ค่ะเราก็จะจัดขึ้นนะคะในวันที่ 29 แล้วก็ 30 กรกฎาคมนี้นะคะวันที่ 29 ก็จะมีงาน Dinner Talk นะคะก็จะมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญกูรูจากต่างชาติต่างประเทศนะคะแล้วก็รวมถึงคนในประเทศเราด้วยเนี่ยนะคะมาให้ความรู้กันค่ะแล้วก็ส่วนวันที่ 30 เป็นวันไฮไลท์ค่ะก็จะมีทั้งนิทรรศการมีทั้ง Business Matching นะคะแล้วก็มีทั้งการให้ความรู้กับภาคส่วนทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมมันสำปะหลังในประเทศไทยค่ะมีภาคเอกชนนะคะ4สมาคมมันสำปะหลังนะคะมีภาคเกษตรกรนะคะ มาร่วมอยู่ในงานนี้รวมกันทั้งหมดค่ะกว่าพันชีวิตเลยทีเดียวค่ะแน่นอนค่ะเรื่องแรกเลยนะคะ1เราต้องชูศักยภาพค่ะความเป็นแชมเปี้ยนของการเป็นผู้ผลิตผู้ส่งออกมันสำปะหลังของโลกนะคะเราต้องทวงบัลลังก์นี้กลับมาค่ะเราต้องทำให้ทุกคนทราบว่ามันสำปะหลังของประเทศไทย เปี่ยมไปด้วยคุณภาพเปี่ยมไปด้วยมาตรฐานและที่สำคัญที่สุดเราเป็นมืออาชีพทั้งการผลิตทั้งการส่งออกทั้งการค้าขายแล้วก็ทั้งความร่วมมือกับทุกๆภาคส่วน ผู้นำเข้าจากต่างประเทศนะคะกว่า 17 economies นะคะก็คือ 16 ประเทศแล้วก็ 1 เขตเศรษฐกิจเนี่ยที่จะมาร่วมในงานนี้นะคะหลายสิบชีวิตเลยเนี่ยนะคะกว่าร้อยรายเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้เขาเนี่ยมาเรียนรู้ว่านวัตกรรมมันสำปะหลังของประเทศไทยเนี่ยก้าวไปอีกระดับสู่ระดับไหนแล้วมีอะไรอีกที่เขาสามารถมาใช้เราเป็น solution ในอุตสาหกรรมปลายน้ำของเขาได้อีกค่ะเราก็ยังต้องเคลมว่าเราเป็นอันดับหนึ่งนะคะค่ะเพราะว่ามันสำปะหลังของประเทศไทยก็สำหรับในเรื่องของการค้าการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยเรามีครบวงจรที่สุดนะคะในเรื่องของมันสำปะหลังตั้งแต่ห่วงโซ่แรกจนถึงปลายทางเลยตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะก็ต้องบอกว่าเราคือแชมป์แต่เราต้องอยู่ในสภาวะที่บอกว่าพร้อมที่จะเป็นแชมป์ที่ไม่เสียแชมป์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็ต้องไม่คิดว่าเราเป็นแชมป์แล้วอยู่เฉยๆนะคะเราต้องพร้อมที่จะชิงแชมป์อยู่ตลอดเวลาค่ะครึ่งปีนี้นะคะก็เราส่งออกไปแล้วนะคะ 45,000 ล้านบาทนะคะก็มูลค่าเนี่ยตกลงนะคะ ไป 12% นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคามันสำปะหลังโลกนะคะตกลงมากกว่า 30% นะคะอันนี้ต้องนำเรียนทุกท่านก่อนแต่ปริมาณการส่งออกนะคะเราส่งออกไปมากกว่า 37% นะคะเติบโตมากกว่า 37% นะคะเมื่อเทียบกับปี 2567 ค่ะเราส่งออกไปแล้วที่ 4.06 ล้านตันค่ะ ทั้งปี 2567 ปีที่ผ่านมานะคะเราส่งออกไปที่ 6.47 ล้านตันปีนี้ตั้งเป้าตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ยังคงเป้าเดิม 7.5 ล้านตันค่ะเราจะทำให้ได้ค่ะเราต้องยอมรับความจริงนะคะว่าผลผลิตของประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราติดโรคใบด่างก็จะต้องเป็นผลส่งผลกระทบอย่างยิ่งแน่ๆสำหรับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมันเริ่มตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาช่วยกันทุกภาคส่วนนะคะว่าทำยังไงทำให้โรคใบด่างมันหมดไปจากในประเทศเราสักทีค่ะก็ราคาก็มีการปรับตัวมากขึ้นนะคะแต่จริงๆก็อยากจะเรียนว่าไม่ใช่แค่เพราะว่าเรื่องปิดด่านกัมพูชานะคะจริงๆแล้วเพราะว่ามันเป็นปลายฤดูกาลของมันสำปะหลังแล้วแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับการนำเข้ามันเส้นเข้ามาเนี่ยเพื่อมาผลิตในการส่งออกไปเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าภาพรวมของในภูมิภาคนี้เนื่องจากมันสำปะหลังมันเป็นปลายฤดูกาลในการปลูกแล้วในช่วงนี้เพราะฉะนั้นราคามันต้องขึ้นอยู่แล้วค่ะจริงๆสำหรับมันเส้นนะคะที่เรานำเข้ามาเพื่อมาผลิตเพื่อส่งออกไปเนี่ยนะคะเราก็นำเข้ามาจากทั้งลาวแล้วก็กัมพูชาจริงๆแล้วเนี่ยลาวเป็น majority ที่มากกว่าด้วยซ้ำจริงๆแล้วก็คืออันดับหนึ่งตลอดกาลคือจีนนะคะแล้วก็จะมี เกาหลีญี่ปุ่น นิวซีแลนด์แล้วก็ตลาดใหม่ที่กำลังมานะคะก็คือตลาดตะวันออกกลางค่ะเพราะว่าเราเพิ่งไป เปิดตลาดนะคะกลับไปที่ซาอุไปที่ริยาดนะคะแล้วก็เราก็เพิ่งได้ดีลกลับมาเพื่อที่จะให้อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ของที่ทาง Middle East นะคะคือทางซาอุเนี่ยคือบริษัทอาราสโกเนี่ยนะคะลองใช้มันสำปะหลังเราเนี่ยแหละค่ะมันอัดเม็ดเราเนี่ยในการที่ไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ค่ะแน่นอนค่ะก็อย่างที่เก๋นำเรียนไปเมื่อบนเวทีนะคะ sustainability ต้องมานะคะคุณภาพต้องได้นะคะคือวันนี้เราเป็นสินค้าเกษตรก็จริงแต่ว่าสินค้าเกษตรเนี่ยกว่าจะไปจนถึงมือผู้บริโภคเนี่ยต้องทำยังไงให้คนเขารู้สึกว่าของที่ประเทศไทยผลิตเป็นของที่มีคุณภาพและเป็นของที่พรีเมียมถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศคู่แข่งแล้วเนี่ยของของเราเนี่ยต้องได้มีนวัตกรรมแล้วก็มีสิ่งที่ทุกคนมองหาว่าคุณภาพของเราต้องเป็นที่หนึ่งอะค่ะหัวใจหลักเราคือคุณภาพค่ะเก๋ยังเชื่อมั่นว่าถ้าคุณภาพของเรากลับมาเป็น ของพรีเมียมที่สุดถ้าคุณภาพของเราเชื้อแป้งของเราผลิตออกมาได้เชื้อแป้งที่ ดีเหมาะสมแล้วก็สามารถเอานำไปผลิตในแต่ละอุตสาหกรรมได้ที่อุตสาหกรรมหลากหลายเนี่ยถ้าทุกท่านเห็นในนิทรรศการนะคะท่านจะเห็นเลยว่าอุตสาหกรรมมันสำปะหลังเนี่ยโหอยู่ในทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันของเราเลยเนี่ยถ้าอุตสาหกรรมปลายทางเหล่านั้นเนี่ยสิ่งที่เขามองหาคือคุณภาพแน่นอนและเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของเราเนี่ยถึงคุณภาพเหล่านั้นนะเก๋ว่าเราเจรจาได้หมดค่ะค่ะก็ ก็กราบเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะเข้าร่วมงาน WorldTapiocaConference 2025 นะคะ วันที่ 29 นะคะที่ Millennium Hilton นะคะแล้วก็วันที่ 30 ค่ะ อันนี้เรียนเชิญทุกคนเลยนะคะ เกษตรกรผู้ประกอบการผู้ที่อยู่ในวงการ แล้วก็ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับ มันสำปะหลังนะคะ แล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมมันสำปะหลังทั้งสิ้นนะคะ เชิญที่ True Icon Hall ไอคอนสยามนะคะ วันที่ 30 กรกฎาคมนี้ค่ะ